มาเลยครับทุกคนมาเลยในช่วงดึกๆแบบนี้นะครับโอ้โหล่าสุดร้านรับพนันที่ถูกกฎหมายครับหั่นราคาแมนซิตี้ตกชั้นครับหลังรอลุ้นผลตัดสิน115ข้อหา ร้านรับพนันที่ถูกกฎหมายได้หั่นราคาต่อรองเหลือ 25-1 สำหรับแมนซิตี้ตกชั้นในฤดูกาลหน้าหลังพวกเขากำลังรอฟังผลการตัดสินเรื่องความผิดด้านการเงิน115ข้อหา บริษัทพนันหลายเจ้าครับหั่นราคาตกชั้นของแมนซิตี้ลงมาเหลือเพียง 25-1 ซึ่งแตกต่างจากทีมหัวแถวรายอื่นนะครับอย่างอาร์เซนอลแล้วก็ลิเวอร์พูลที่ราคาสำหรับการตกชั้นอยู่ที่ 2,000-1 เชลซีเป็นอีกทีมที่โดนหั่นราคาตกชั้นเหมือนกันนะครับหลังอัตราต่อรองของพวกเขาอยู่ระหว่าง 20-1 และ 16-1 เนื่องจากการซื้อขายในยุคของโรมันอับราโมวิชก็โดนสอบสวนเหมือนกัน การหั่นราคาของแมนซิตี้ครับเกิดขึ้นหลังครองความยิ่งใหญ่ในพรีเมียร์ลีกแบบต่อเนื่องและเพิ่งสร้างประวัติศาสตร์ครับคว้าแชมป์4สมัยติด จนถึงตอนนี้ริชาร์ดมาสเตอร์ CEO ของพรีเมียร์ลีกยังไม่ confirm ว่าการพิจารณาข้อหาเหล่านั้นจะเกิดขึ้นในตอนไหนแต่วงในก็บอกว่าน่าจะเป็นช่วงเดือนตุลาคมหรือไม่ก็พฤศจิกายนนี้นะครับ ข้อหาที่แมนซิตี้โดนนั้นมีมาตั้งแต่การไม่ได้แจ้งข้อมูลการเงินที่มันถูกต้องระหว่างฤดูกาล 2009-2010 จนถึงฤดูกาล 2017-2018 เป็นจำนวน 54 ข้อหา การไม่ได้ให้รายละเอียดที่ถูกต้องสำหรับการจ่ายเงินให้กับนักเตะและผู้จัดการทีมระหว่างฤดูกาล 2009-2010 จนถึง 2017-2018 อีก 14 ข้อหา อีก 5 ข้อหาเป็นการไม่ได้ทำตามกฎของยูฟ่าซึ่งรวมถึง Financial Fair Play การเงินในระหว่างฤดูกาล 2013-2014 จนถึงปี 2017-2018 นอกจากนี้ยังมีอีก 7 ข้อหาเกี่ยวกับการทำผิดกฎการเงินของพรีเมียร์ลีกระหว่างฤดูกาล 2015-2016 จนถึง 2017-2018 ส่วนอีก 35 ข้อหานั้นเป็นการไม่ให้ความร่วมมือกับการสอบสวนของพรีเมียร์ลีกตั้งแต่เดือนธันวาคมปี 2018 จนถึงเดือนกุมภาพันธ์ปี 2023 ข้อกล่าวหาเหล่านี้ครับถูกจับตามองมาตั้งแต่ตอนที่ Der Spiegel สื่อที่เยอรมันเผยแพร่เอกสารที่หลุดออกมาซึ่งแมนซิตี้แย้งมาตลอดว่าอีเมลที่หลุดออกมาทั้งหมดเป็นการได้มาแบบผิดกฎหมาย หากสุดท้ายแล้วพวกเขาถูกตัดสินว่ามีความผิดหนึ่งในบทลงโทษที่เป็นไปได้คือการขับไล่ออกจากพรีเมียร์ลีกอังกฤษหรือว่าตกชั้นไปนะครับ เคสนี้ไม่สามารถหันไปพึ่งพาศาลกีฬาโลกได้แต่ทั้งสองฝ่ายยังสามารถอุทธรณ์ได้ทำให้มีการคาดหมายว่าเรื่องนี้จะใช้เวลานานหลายปีกว่าจะได้ข้อสรุปนะครับ ย้อนไปในปี 2020 ยูฟ่าเนี่ยเคยลงโทษแบนแมนซิตี้จากการเล่น UCL เป็นเวลา 2 ฤดูกาลและปรับเงินอีก 30 ล้านยูโรก่อนที่ศาลกีฬาโลกจะให้เปลี่ยนคำตัดสิน หลังจากนี้ก็ต้องมาตามสถานการณ์นะครับของแมนซิตี้ว่า ในคดี 115 ข้อหาเนี่ยจะเป็นยังไงต่อไปนะครับ บทสรุปมันยังไม่ได้แบบ เร็วที่มันจะถึงครับมันยังไม่ได้เร็วๆนี้หรอกครับมันก็ต้องมาตามว่าหลังจากนี้ไปสถานการณ์ของแมนซิตี้จะเป็นยังไงในเรื่องของ 115 ข้อหาเรื่องกฎการเงินนะครับ จะโดนบทลงโทษแบบไหนจะโดนขับไล่ออกจากพรีเมียร์ลีกหรือเปล่าก็ต้องมาตามสถานการณ์จริงๆนะครับ โอ้บ่อนรับพนันก็เปิดราคากันเพียบเลยครับตอนนี้โอ้โหต่อกันไปต่อกันมานะครับมาดูกันว่าจะเป็นยังไงสำหรับข่าวสารตัวนี้ มาเดี๋ยวเราไปตามข่าวสารของแวงซองกอมปานีกันหน่อยครับมีรายงานบอกว่าทางบาเยิร์นมิวนิกวางกอมปานีเป็นตัวเลือกเบอร์หนึ่งในเวลานี้ครับที่จะมาคุมทีมต่อจากโทมัสทูเคิล อันนี้เป็นรายงานข่าวจากสกายเยอรมนีนะครับบอกว่าตอนนี้แวงซองกอมปานีกลายเป็นตัวเลือกเบอร์หนึ่งสำหรับบาเยิร์นมิวนิกหลังการพูดคุยเป็นไปด้วยดีนะครับ บาเยิร์นยังคงต้องการหากุนซือคนใหม่นะหลังจากที่โทมัสทูเคิลยืนยันอีกครั้งในสัปดาห์ก่อนว่าจะออกจากตำแหน่งอย่างแน่นอนนะครับ แล้วให้หลังเกิดการกินแห้วไปหลายคนครับบาเยิร์นหันไปให้ความสนใจในตัวแวงซองกอมปานีที่การเจรจาดำเนินไปได้ด้วยดีแต่ยังไม่มีข้อตกลงกัน อดีตกองหลังชาวเบลเยียมของแมนซิตี้ครับมีสัญญากับเบอร์ลี่ยาวจนถึงปี 2028 แต่เขาก็เป็นเป้าหมายที่มักซ์เอเบิลและคริสตอฟฟรอยสองผู้อำนวยการกีฬาของบาเยิร์นเนี่ยต้องการอยู่แล้วนะครับ พวกเขายังคงรวบรวมข้อมูลของมาริซิโอ โปเชติโน่ด้วยหลังผู้ถูกปลดออกมาจากเชลซี แล้วพวกเขาเนี่ยยังไม่ได้เข้าไปเจรจาเพราะกำลังโฟกัสที่แวงซองกอมปานี พวกเขาให้ความสนใจในตัวกอมปานีแม้พบกับซีซั่นที่มันลำบากนะครับที่เบอร์ลี่ตอนนี้จบในอันดับรองบ๊วยของพรีเมียร์ลีกอังกฤษและร่วงตกชั้นไปนะครับ เราต้องบอกว่ากอมปานีเนี่ยก็มีความรู้นะครับเรื่องบุนเดสลีกาอยู่เหมือนกันเพราะผ่านการค้าแข่งกับฮัมบุกก่อนย้ายไปอยู่กับแมนซิตี้ รายงานก็บอกว่าซาชาทาโวเรลี่ครับนักข่าวคนดังคนเบลเยียมก็ยืนยันไปในทางเดียวกันแหละว่าแวงซองกอมปานีคือตัวเลือกเบอร์หนึ่งในเวลานี้ของเสือใต้บาเยิร์นนะครับ กอมปานีจะตัดสินใจอนาคตของเขาในสัปดาห์นี้และหลังจากที่เขาตัดสินใจแล้วบาเยิร์นก็จะพูดคุยเรื่องเงื่อนไขส่วนตัวโดยทางพวกเขาพร้อมจ่ายค่าชดเชยให้กับเบอร์ลี่ด้วย บาเยิร์นครับพบกับความผิดหวังในการตามหากุนซือคนใหม่ตลอดช่วงที่ผ่านมาเพราะเป้าหมายอย่างชาบี อลอนโซ ยูเลียน ไนเกลมันส์แล้วก็ราฟ รังนิกเลือกจะอยู่กับทีมเดิมต่อนะครับโอ้โห น่าสนใจมากๆเลย สำหรับสถานการณ์นะครับของแวงซองกอมปานี ทางด้านของบาเยิร์นมิวนิกให้การสนใจ อยากจะได้ตัวมาคุมทีมต่อจากโทมัสทูเคิลตอนนี้มองว่าเป็นเป้าหมายเบอร์หนึ่งของสโมสรที่ต้องเอามาคุมทีมให้ได้ สำหรับแวงซองกอมปานีครับทุกคนมีความคิดเห็นยังไงกับกุนซือรายนี้ก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาได้เลยไม่มีผิดไม่มีถูกนะครับ จัดไปให้วัยรุ่นจัดไปยาวๆเลยนะครับผมเดี๋ยวเราไปรับฟังสิ่งที่น่าสนใจกับทาง YouScore 365 กันหน่อยนะครับเดือนพฤษภาคมนี้ครับโอ้โหพฤษภามหาสนุกเปกันแบบจุกๆครับแจกหนักแจกแหลกแจกจริงแจกทุกเดือนแจกทุกสัปดาห์โอ้โห YouScore 365 แจกให้ไม่อั้นแจกของรางวัลรวมกว่า 1.5 ล้านบาทถือว่าเยอะมากๆเลยนะครับกิจกรรมของรางวัลเพียบถ้าใครสนใจก็แอดไปที่ @uscore365 มีแอดนำหน้าด้วยที่แอปสีเขียวบอกว่ามาจากช่องสเก็ตฟุตบอลคุณจะได้รับสิทธิพิเศษโค้ดส่วนลดอะไรต่างๆเยอะแยะมากมายแพ็กเกจดูบอลก็มีนะครับกิจกรรมนี้เขาเริ่มตั้งแต่วันที่ 1 จนถึงวันที่ 31 เดือนพฤษภาคมนี้เท่านั้นถ้าใครสนใจก็สมัครเป็นสมาชิกกันได้บอกแอดมินว่ามาจากช่องสเก็ตฟุตบอลด้วยนะครับคุณจะได้รับสิทธิพิเศษโค้ดส่วนลดอะไรต่างๆเนี่ยเพียบเลยนะครับฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะจ๊ะ ทุกคนมีความคิดเห็นยังไงกับข่าวของแวงซองกอมปานีแล้วก็แมนซิตี้ก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาได้ไม่มีผิดไม่มีถูกจุดๆให้วัยรุ่น